กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนนะครับผมครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับผมครับ เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6นะฮะเข้ามาแล้ว6งวดรวดนะครับ สูตรก็ไม่ยากนะครับผมครับสูตรเราใช้ หลักหน่วยบนนะครับผมครับ หลักหน่วยบน นะฮะสูตรเราใช้หลักหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับผมครับ อย่างงวดนี้นะฮะ หลักหน่วยบนก็คือเลข0นะฮะ10ล่างก็คือเลข0นะฮะหน่วยล่างก็คือเลข5นะครับ0บวก0บวก5ได้5นะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก5 6นะฮะคลิปต่อไป จะทำเป็น10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับผมครับ 8แล้ว นี่นะฮะ ออก5 6นะฮะ แล้วก็หลักหน่วยก็บนก็คือ7 7บวก5บวก6นะฮะ7บวก5บวก6นะฮะ7บวก5เป็น12 12บวก6เท่ากับ8นะฮะ2ตัวล่างก็ออก18นะฮะ แล้ว งวดต่อมา18หลักหน่วยบนก็คือเลข2นะครับ ก็2บวก1บวก8ได้2บวก1ได้3 3บวก8ได้11นะฮะและเลข1นะฮะเลข1ก็ เข้าที่หลัก10นะฮะ14 14นี่หลักหน่วยบนก็คือเลข9นะครับ ก็คือ9บวก1บวก4นะฮะ9บวก1ได้10 10บวก4ได้14นะฮะคำนวณได้ เลข4นะฮะ งวดต่อมาก็ออก4 5นะฮะ4 5 2ตัว หลักหน่วยบนก็คือเลข2นะฮะ ก็คือ2บวก2บวก4บวก5นะฮะ2บวก4ได้6 6บวก5ได้11นะฮะได้11แล้วก็ งวดต่อมาออก17นะฮะก็เข้านะฮะ17หลักหน่วยบนก็คือเลข1นะฮะ1บวก1บวก7นะฮะได้9นะฮะ1บวก1บวก7ได้9นะฮะ งวดต่อมา2ตัวล่างก็ออก29นะฮะ แล้ว29ก็5 1 7 2 9หลักหน่วยบนคือเลข7นะฮะ7บวก2บวก9ครับผม 7บวก2บวก9 7บวก2ได้9 9บวก2เป็น18นะฮะ วันนี้คำนวณได้เลข8นะฮะ นะฮะคลิปต่อไปก็ จะเป็น สูตรหลัก10ล่างนะฮะ5 1 7 2 9 7บวก2ได้9 9บวก9ได้18นะฮะ ครับผมครับคลิปหน้าจะเป็น เอาคลิปนี้เลยดีกว่าครับ คลิปนี้เลย นะฮะ จะมั่วไหมไม่มั่วหรอก ประหยัดเวลา ถ้าเราบวก3คงที่นะฮะ ถ้าเราบวก3คงที่ นะฮะ5งวดนี้ไม่เอา เริ่มงวดนี้นะฮะ บวก3คงที่เนี่ย ก็ได้ เลข1นะฮะสูตร10ล่างนะฮะ สูตร10ล่างเอางี้เลยฮะ ก็เข้านะฮะเลข1เข้านี่ก่อน นี่ไง เข้าอันนี้ก่อน มาทั้ง2ตัวเลย นะฮะ แล้วอันนี้นะฮะ1บวก3นะฮะ1บวก3คงที่นะฮะ นี่นะฮะคำนวณได้1นะฮะ1บวก3คงที่นะฮะ ได้4นะครับ ก็เข้า เอ้า ก็เข้า2ตัวเลยเนี่ย แล้วถ้า4บวก3คงที่ก็ได้7นะฮะ ได้7นะฮะสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมาตัวเอารวมกันคลิปเดียวเลยครับ แถวแรกคือเด่นบนตัวเดียวนะครับ พี่น้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแถวแรกนี่ เด่นตัวเดียวนะฮะ แถวแรก ตัวแรก เด่นตัวเดียว นะฮะ ตัวแรก แถวแรกตัวแรกก็คือเด่นตัวเดียวนี่นะฮะ แล้วหลักสิบ หลักสิบนี่2ตัวมา1ตัวหลักสิบ เดี๋ยว นี่นะครับ เอาคลิปเดียวรู้เรื่องไปเลยครับผม ตัวแรกนี่ก็คือเด่นตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าบวก3คงที่เนี่ยคือ หลักสิบ2ตัวมา1ตัวนะครับเน้นหลักสิบ นะฮะเอางี้เลยครับ วันนี้คำนวณได้4กับ7หลัก10ก็คือ เลข4ก็เข้านะฮะ แล้วอันนี้ถ้าบวก3คงที่ บวก3คงที่ก็ได้4สิ ก็ ถ้าบวก3คงที่คือหลัก10 2ตัวมา1ตัวนะฮะ ผสมสูตรเลยครับแล้วก็ เข้านะฮะที่เลข1นะฮะเข้า อันนี้นะฮะ9ถ้าบวก3คงที่ก็เป็น2นะฮะ หลัก10ก็คือเลข2ก็เข้านะฮะเข้าอันนี้ถ้าบวก3คงที่นะฮะ บวก3คงที่ก็เป็น1 8กับ1หลัก10ตัวไหนจะมา แต่ผมว่าเด่น8ก็ไม่ทราบได้ครับผมว่าเด่น8ล่าง ครับผมครับ ก็ วันนี้ งวด ประจำวันที่16กรกฎาคมนะฮะ เด่นล่างตัวเดียวคำนวณได้เลข8นะครับแล้วหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวก็คือ8กับ1นะฮะตามสูตรนะครับผมครับ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับ จะฟันไหม ยังไม่ฟันดีกว่า ขอฝากช่องนะครับผมครับ สัญญานักแสวงโชคครับผมครับ ก็ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ครับ ดึกแล้วดูเหมือนจะง่วงแล้วนะฮะวันนี้ตากฝนทั้งวันนะเล่นฝนฝนตกฮะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะครับมื้ออื่น ก็ ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับผมครับก็ ขอฝากติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ค่ำคืนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องนอนหลับฝันดี ตื่นมากะให้มีแต่แนวดีๆเฮงๆรวยๆอยู่รอดปลอดภัย กันสุผู้สุคนครับผมครับ สวัสดีครับ